ไปเก็บผลไม้บอก
อืม
ไปเก็บผลไม้ คือเอาไอติมไปนำ
แกหอบ
แลนไหมออกกำลังกายไหม
ไม่ไหว
ผู้นำเราเลี้ยวไปแล้วนะคะ ยังไม่ขนาดนี้ตอม อันนี้ทางลง พาไปดูน้ำตกนะคะสวยงามมาก Abisko ระหว่างทางที่เรา กลับคีรูน่านะคะเราก็จะมาแวะ ดูน้ำตกกัน อืม สวยบอทุกคน น้ำสีเขียวสวยงามมาก สวยมากน้ำ สวยงามค่ะ ขึ้นหอน้ำตกตาดทองบ้านเฮาเลย ไม่ได้ไปโดนแล้ว สวยสวย หืม ฮะ
น้ำตก
เออน้ำตกมันมาจากไทยเหมือนมาจากข้างบนภูเขา มันก็ไหล อืม เห็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะทุกคน ไม่เคยเห็นเลยค่ะเพิ่งมาเห็นครั้งแรก เขาย่างบ่ถ่าข่อยเลย ข่อยเมื่อยแล้ว เราจะทะลุกำแพงออกไปนะคะ สวยงามมาก น้ำสีสวยมากค่ะทุกคน ไหลลงมาแล้วเป็นสีเขียว เบิ่งน้ำ
แน่นอนนะครับ เจาะอุโมงค์ข้ามมา
ได้เลย
ยาวมากครับ
ดูแล้ว ดอกอะไร เขาเรียกดอกอะไรไม่รู้ เราเจอในป่า ขากลับก็จะประมาณนี้ครับ ย่างขึ้นมอครับ ย่างขึ้นมอ มองเห็นรถแล้ว มองเห็นรถแล้วคือย่างสาแท้ เจ้าแม่ เอ้ยมองเห็นรถอยู่ไวๆแล้วแม่